ครับเราอยู่ตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าเช้าเลย
ข้าวหลาม
นี่ครับข้าวหลาม
เฮ้ยบอกเนี่ยบอกเป่งต้องทำเตางี้
โอ้โหข้าวหลาม แม่ ผมจะตื่นเต้นหน่อยครับเพราะปกติผมตื่นสาย
เนี่ยเหลือแค่หมูเนี่ย
ไหนอ๋อแคบหมู เมื่อกี้ก็ซื้อในตลาดแล้วไง
นะ
เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะมาซื้อกัน แคบหมูแคบหมู มีเพลงให้ฟังด้วย มีเพลงให้ฟังด้วย
ไปกลับบ้านเถอะ กูคิดถึงบ้านละ
แค่นี้
เออ
เอาเอาข้างในนี่ไหม
อ่ะได้ได้ได้
ไปไปไป พี่ไม่เคยเดินฝั่งนู้นใช่ไหมเอาง่ายๆไป
ไม่รู้ อืมไม่เคย พี่มาถึงพี่ก็ซื้อซื้อซื้อพี่ก็กลับแล้ว
โอ้พี่ไม่มีอารมณ์สุนทรีเลยเข้าตรงนี้พี่เข้านี่
อืม
เข้าไปดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ย
ฮะ ตรงนี้เหงานะดูนู่นเนี่ย
เออเหงาเถอะ เออไปเถอะ <laughs> เหงาอะไรวะ ข้าว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูน มีอันนี้ด้วย แต่กล้วยด้วยสิบบาท
เขาเรียกข้าวเหนียวมูนธัญพืช
อ๋อข้าวเหนียวมูนธัญพืช
เออ
อ๋อผมจะชิมแล้วนะ มีงาดำด้วย
แน่น แนะนำข้างบนไง
อร่อย
เออผมบอกแนะนำแนะนำ
มี create ว่ะเฮ้ย create เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อย สำหรับคลิปนี้นะครับ ทัวร์ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงเล็กมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่เดินนอนตื่นสายไหมครับว่า อะไรนะตื่นเช้ากินผักตังเก้า
เฮ้ยตื่นเช้า
ล้างหน้าแปรงฟัน
ล้างหน้าแปรงฟัน
อะไร
มีอะไรดีๆให้ดูเยอะแยะ
เออ
การทำมาหากินเช้าๆ
อ่า
ตื่นสายก็เจอแต่แดด
อ่า
นะอันนี้ไม่มีแดดใช่ไหม สบายสบายเดินชิว
แค่นี้ไม่มีคำคมคำเคิมอะไรเลย
ๆเออไม่มีไม่มีไม่มีโอ้แค่คุณตื่นเช้ามันก็คมแล้วครับ
โอ้โห ตื่นเช้าๆนะครับเด็กๆ มีอะไรฝากถึงผมไหม
นะปากของมึงเหรอ ตื่นเต้นอ่ะประเภทแม่งไม่เคยตื่นเช้ามาดูตลาดอ่ะแม่งตื่นเต้น
เราอยู่ที่บุ
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวตลาดหนองดอกลำพูนนะครับเป็นตลาดหลักของลำพูนเลยนะครับก็ ตอนเช้าเนี่ยตอนเนี้ยตีสามนะครับเขายังนอนไม่ตื่นนะครับ เป็นไงครับผมมาตรงเวลาไหมครับ
เกินเวลามึงอ่ะ
เกินเวลา
มึงนะกูตีสามครึ่ง
<laughs> ไม่ก็ตีสามครึ่งไงนะตีสามครึ่งไง
กูกูก็นึกว่าปลุกตีสามครึ่ง
เออ ไม่ก็ผมเสียงคนที่ไม่ตื่นเลยผมก็โทรมาแล้วเออถ้าคุณไม่ตื่นผมก็จะหลับต่อแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่าคุณตื่นไงคุณเป็นคน
โอ้โหมึงไม่บอกกูวะเมื่อกี้บอกพี่พี่ถ้าพี่ยังไม่ตื่นนี่ผมก็ไม่ไปแล้วนะอ่ะ
เออ
มึงไม่พูดวะ
เออ อ่าอย่างนี้นะอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวลุงเล็กจะพาจะพาไป ที่ตลาดหนองดอกลำพูนนะครับว่าช่วงตีสามตอนเช้าเนี่ยมันมีอะไรน่ากินนะครับ มีอะไรลุงเล็กลองพูดก่อนดิมีอะไรบ้าง
ไหนอ้าวไหนว่าจะไปกินเอ่อข้าวมันเนี่ยเหรอ
อ่านี่ข้าวมันข้าวมันอะไร
เออฮะ
ข้าวมันหน้าไข่
ครับเอ้ยข้าวมันไอ้นี่สังขยา
สังขยา เออข้าวมันสังขยา กับน้ำเต้าหู้ตอนเช้านี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้านะฮะ
นี่ก่อนเลย
ไป
ข้าวมันข้าวมัน
ข้าวมัน
เออ
เจ้านี้ใช่ไหม
เออเจ้านี้แหละ นี่แหละดั้งเดิม
นี่แหละ
เอาอะไร
นี่เลยฮะคนดังคนดังโอ้มีอย่างนี้แล้วอ่ะตอนเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ <laughs>
ผมจะเอานี้ อันนี้เป็นข้าวอย่างครับป้า
เอาไม่ได้ต้องซื้อ
เอาธัญพืช
เอาไม่ได้ต้องซื้อเออ
ธัญพืชโอ้ตอนนี้มีอัปเดตอย่างนี้แล้วเนาะมีแปะกล้วยนี้ด้วยว้าว
เอา คอลเลคชันใหม่มันจะไปอยู่นิ่งได้ยังไงเล่า
เอาเอาอย่างนี้แปะกล้วยกับอันนี้
เอาเอามึงสั่งก่อน
ผมจะเอานี่เอาสองห่อ สองห่อ อย่างนี้ห่อกี่บาทครับแม่ค้าอย่างเงี้ยอันนี้ห่อสิบบาทแล้วอย่างนี้ล่ะเหมือนเหมือนกันใช่ไหมว้าว ที่เคยเห็นอย่างเงี้ย
ไม่เคย
เออว่ะ
เห็นไหม เพื่อนว่าบอกมานานอ่ะ
ที่ไม่มานาน
นานละ
คือต้องเจ้านี้ด้วยใช่ไหม
เพราะเจ้านี้เท่านั้นลำพูน
ดู
ไม่ได้กินไม่ถึงลำพูนอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
แน่นอน
อ่าใครจะมาต้องมาดูนะครับเจ้านี้ข้าวมัน
เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยเดินดูมองอยู่ไง
สังขยา
เดี๋ยวก็หมดละเดินรอบเดียวมันหมดละ
ถึงกี่โมงครับป้าอย่างเงี้ย ถึงสี่โมง
เรียกป้าเดี๋ยวไม่ขายนะมึง
ไม่แน่ โอ้นี่เขาใส่อันนี้ด้วยเขาใส่ด้วย
ต้องเรียกพี่
อ๋อ เอาอันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้อันหนึ่งเอาอันนี้ห่อหนึ่งนะเอามาชิม
ธัญพืชสอง
อ่าอันนั้น
สังขยาหนึ่ง
เออโอเค นี่มีน้ำพิเศษเขาด้วย ครับผม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสั่งใส่มันก่อน
อะไรครับ ครับผมเอา
ธัญพืชสองสังขยาสาม
ปัดที่โท กะเอาเป็นเบาหวานขึ้นตาเลยวะเนี่ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ป้าป้านี่อะไรครับ เอาหน้าปลาหนึ่งผมเอาหน้าปลา
แล้วหน้าปลาอีกสอง
โอ้โหมีการบัฟกันด้วยวะ
นี่นี่มึงดูนี่มึงดูนี่
อันนี้คือแม่ค้ามารับใช่ไหมป้า อ๋อนี่คือจะมีแม่ค้า
มาซื้อไม่ได้มารับ
เอาไม่ก็มาซื้อไงก็มาซื้อแล้วเขาไปขายอีกทีนึง
เออแม่ค้ามาซื้อ
อันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมนี่ตอนเช้าเนี่ย คือตอน
เนี่ยเขาขายเอ้ยเขาขายแม่ค้าเนี่ยห่อสิบห้านะแต่เขาขายเราแค่ห่อสิบบาท
โอ้ เขาก็ขายราคานี้แหละเดี๋ยวแม่ค้าก็ไปขายเองไปบวกเองแล้วกัน ใช่ไหม ก็มีส่วนลดกันไป นิดหน่อย
ไม่มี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  ขายก็ไม่ดีแล้วมีมือส่งลงส่งรถ
เออหน้าปลานี่น่ากินว่ะ ผมต้องให้ป้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ปลาน้ำลึกทำนะมึง
ครับ ดูเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ดูเฮ้ยเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่อันนึง ป้าป้าอันนี้ไข่นะครับ เอามาพี่เอามาสองห่อครับ
นะ
พี่เล็ก
ธรรมดาธรรมดากว่ามันจะตื่นแล้วสิบโมง
เอาที่สองห่อครับ
วันนี้น้องมาจากกรุงเทพมัน่พาน้องมาแอวกา
นี ดูแม่ค้าดูแม่ค้า
มันไปลากผมที่บ้านมานะนะมันโทรหาผมตั้งแต่ตีสามอ่ะ
แม่ค้าตื่นเช้าไหมครับ
ครูนี่
ตีหนึ่งมาแล้ว
ฮะ
ตีหนึ่งผมกำลังจะนอน
เออ เรื่องธรรมดาประมาณผมก็ตื่นตีสามเนี่ยนะ นี่ไม่ค่อยได้เข้ามาโอ้เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองอยู่อยู่สองคนแล้วที่บ้านพี่สาวกับคน พี่สาวคนตัวใหญ่มันจะมีพี่สาวสองคนเนาะ
นี่
เออไอไอคนน้อย หลานมันก็ไปแอลอ่าไม่ได้ไปแอลเนี่ยการเรียนจบแล้วมันไปแยกการข้างนอกหมดอ่ะ
นี่แถมด้วยหน่อยหนึ่ง
มันเหมือนแยกการที่บ้านอ่ะ ปล่อยมัน
โอเค
ดีหน่อยมันอยู่นอก
นี่ครับสองห่อยี่สิบบาทใส่นี่นะป้าเนาะ เราไปยังป้าเดี๋ยวผมจะเอาใส่ถ้วยนั่นก็ได้ประหยัดถุงลดโลกร้อน นี่ใส่ถ้วยนั่น เรียบร้อยไป ตังทอนครับโอ้โหเฮียรวยจริงเว้ย
ครับผม อะไร
จะไม่เอาตังทอนซะแล้วขอบคุณครับป้า ไหนต่อพี่เอาไปไหนต่อ
มากินกาแฟนั่นไงไลน์แมนอ่ะ
เอากินอันเนี้ยอันนี้กับกาแฟ
เนี่ยไลน์แมน
ตรงหัวมุมใช่ไหม ดูด้วยฮะเนี่ยเดี๋ยวคือแม่ค้าเดี๋ยวเขาจะมารับ โอ้คึกคักอะไรก็ไม่รู้ นี่มากันแล้ว แม่ค้าก็มากันแล้ว โอ้คนตื่นเช้าเยอะเนี่ยสั่งอะไรเมื่อกี้
นี่ไงแม่มึง นะ
กาแฟไข่ลวก
โอ้ยกูไม่ได้สั่ง
เอาเหรอ
กูเหมือนเดิม
โอ้ยยา ผมเอาเหมือนเดิมด้วยครับเหมือนเดิมนี่เป็นยังไง เหมือนเดิมเป็นยังไง
เดี๋ยวก็ดูดิเดี๋ยวก็ดูดิเหมือนเดิมคืออะไร เดี๋ยวก็ดูดิ เออ
เอาเหมือนเฮียเลยแต่ผมใส่ไข่ด้วย
เฮ้ยมานั่งนี่เหมือนเดิมมานั่งนี่
โอ้โหมันเฮียเลยก็รู้จักทั้งทั้งตลาดเลย เหมือนมา
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เหมือนมากับคนดังอันนี้อะไรอัน่นี้อะไรนี่อะไร
ไม่ใช ไหนกาแฟ
กาแฟอะไร
เออโบโบ แข่งกับโบราณ
โบโบ
อืม
ไม่ได้มากี่ปีละ
โอ้ ไม่น่าต่ำกว่าห้าปีแล้วมั้ง
ไอลินไอลินยังเป็นวุ้นอยู่
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง แม่ขนมปังปิ้งเลยนะ
โอ้ เฮ้ยพี่ พี่มาตอนร้านเขาเป็นอย่างนี้หรือยัง
โอ้ยัง
โอ้ ดูให้ราคาน่ารักนะเห็นไหม ราคาดูราคาเอาเองเลยนะ
มานี่พื้นยังเป็นลูกรังอยู่เลย
โอ้
ใช่ไหมนะ
ของจริง
โอ้เอาทันไหมเนี่ยอยู่กันสองคนเนี่ย
ตอนนี้ตีสี่กว่า เอา มาดูความเคลื่อนไหว นะคะมาสนใจจะทำงาน ส่วนผมก็นั่งกินนี่แหละ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวคนละห่อ
แน่งเดี๋ยวมีขนมปังนี่อยู่
โอ้กินไปก่อนนะกินดัก
หิวเหรอ
เออกินหมดแหละเนี่ยนะ
<laughs> ตื่นมาแม่งก็หิวเลยกู มึงนี่นะ
ต้องชิมเด็ก สรุปว่าอย่างเฮียนี่ไม่ work ขอน้ำตาลหน่อยครับ
อย่าง
กะขอน้ำตาลนะครับน้ำตาล
คนก่อนนะข้างล่างมันมีนี่นะ
ขออะไร เหรอ
เออไม่ ไอไอพวกกินกาแฟบนห้างอ่ะไม่รู้ขี้
เฮ้ยมีไข่ลวกด้วยเฮ้ย แม่ง ครับ
รู้ยังเหมือนเดิม
คือไม่หวาน ใช่ไหม
ไม่เอาผมไม่เอา ผมเคยเอาให้ไหน
น่ากับเฮียใหญ่ ใส่หมดเลยเว้ยเอาเมื่อกี้มันไม่หวานเลย รสชาติที่คุ้นเคย คล่องคล่อง คล่องคล่อง อยากเที่ยว อยากแอลครับตอนนี้
มันไปลากผมมา แต่กว่ามันจะตื่นนู่นน่ะสิบโมงอ่ะ วันนี้นะฝนถ้าจะตก
ต้องแซวด้วยนะ
นะ
ต้องแซวอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
โอ้อะไรวะเนี่ย กาแฟ
น้ำตาลไม่เอานะจ๊ะอุ้ยสะดุ้งอุ้ยขอโทษน้องจ๋า เอ้ยเนยนมน้ำตาลไม่เอา
ไม่นมไม่นมไม่นม
หวานพอละ
นี่เป็นไข่ลวก เนี่ยไข่ลวกกับกาแฟ ถ้ามีหนังสือพิมพ์ให้อ่านนะนะ
อ่ะ
มีหนังสือพิมพ์ให้อ่าน
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านแล้ว มาแม่งก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวแล้ว
ขนมปัง ของกินสักพักจังเลยวะ อืม มีฟัก คุ้น ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูน มีอันนี้ด้วยแปะก๊วยด้วย
เขาเรียกข้าวเหนียวมูนธัญพืช
สิบบาท อ๋อข้าวเหนียวมูนธัญพืช
เออ
อ๋อผมจะชิมแล้วนะ มีงาดำด้วย
แม่น แนะนำข้างบนไง
อร่อย
เออผมบอกแนะนำแนะนำ
มี create ว่ะเฮ้ย create เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อย ข้าวเหนียวมูนธัญพืช แนะนำเลยฮะโอเคเลยฮะ
เมื่อกี้เมียเมียไอ้ต่อซื้อที่ไหนวะซื้อนี่เมื่อกี้
มันรู้มีเจ้าเดียวเปล่า
เมื่อกี้เห็นซื้อตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมกำลังจะยกมืออย่างนี้อย่างนี้
เออ เออ ปล่อยมันมันกำลัง อันนี้ทางภาคเหนือเรียกว่าแกงกระด้างนะครับ เอาไว้มอ เขาเรียกว่าอะไรไอซ์ ไอซ์ซุป ไอซ์ซุป ซุปน้ำแข็ง
That is why
ตามเฮียเล็กไป เอาพี่ไปซื้ออะไรเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ตอนนี้คือแม่ค้าแฟมๆเขาจะมารับ นี่แม่ค้าแฟมๆเขาจะมารับ ไม่เดินไปไหนเนี่ยเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าเดินไปเรื่อย
โอ้หมู หมูอินเตอร์นี่แม่งเปิดแล้วเว้ย คือที่จอดรถได้คุ้มเลยตอนเนี้ยโอ้โหตรงนี้หนาวอ่ะเฮ้ย
ๆแหมหนังบางนะมึงอะ
โอ้มืดมืดยังมืดอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้นกับความมืด
ไอ้เวน
<laughs> ตื่นเต้นกับความมืดเว้ย
คน คนตื่นสายแม่งตื่นเต้นนะ
โอ้โห ว้าวมะละกอ
เนี่ยมึงโทรบ่อยต่อเนี่ยเฮ้ยต่อมาเดินนี่
กบปิ้ง โอ้ยเท่ว่ะตรงนี้เท่ว่ะ ว้าว พี่
อะไร
อันที่ยืมไปเมื่อกี้ เดี๋ยวจะยืมใหม่
อะไรยืมเลย
สี่ห้ายังไม่พออีกละ
ฮะ
แม่ง โอ้โห
ข้างในสี่สิบข้างนอกสามห้า
น้ำมันหมูเหรอ นี่เราอยู่ที่โซนของกินสด โอ้โหน่ากิน
ไม่ซื้ออะไรไปฝากลูกเหรอ
ผมไม่กินอ่ะ
ฮะ
ผมไม่กิน
มันไม่กิน
เออ
<laughs> แล้วขนมปังมันกินนะที่มันซื้อไปเนี่ย
นี่ไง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 
ไม่ขนมปังอ่ะ
เนี่ยพี่พี่เห็นที่เขามาแจกตลาดไหม
ฮะ
เขามีรถเป็นคันเนี่ย
เอาแน่นอนเอาบรรทุก
ถ้าตอน
เขาบรรทุก
ถ้าตอนสายๆนี่จะไม่มีละ
ไม่มีไม่มี
แต่ผมจะให้ผมให้พี่ดูร้านไส้อั่วตรงนี้นะที่ผมรู้จักไม่ใช่ว่ารู้จักเคยมารอบที่แล้วคือเขาทำไส้อั่วแบบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ไลฟ์สด
ก็โอเคนะ
เรียบร้อย โอเคจบแค่นี้ จบแล้วฮะสำหรับ คลิปกินข้าวเหนียวมูน หน้าสังขยาหน้าปลานะฮะเรียบร้อย
เล็กเล็ก
ว่า
น้องเขากินไม่เป็น
อ่ะ
เขากินไข่ลวกไม่เป็น สอนเขาหน่อย
ดูลิ้นดูลิ้นเฮียดูลิ้นเฮีย
เขากินไข่ลวกไม่เป็น
เขากินไข่ลวกไม่เป็น
อ๋อกระดกเลยคนแล้วกระดก
คน
เมื่อกี้เขากินแล้วเขาร้องไห้
คนอย่างนี้เลยนะ
อะไรนะ
เขากินแล้วเขาร้องไห้เลย
ร้องไห้
เฮ้ย
จำ
มันขาวป่ะ
อ๋อวันนั้นวันนั้นมันมันแบบได้วันนั้นมัน
ไม่เคยไม่เคยกินใช่ไหมอ๋อ
ผมผมครับเขามีไฟเลขเขาว่าอู้ไทยอ่ะ ผมอู้ไทยอู้เมืองเข้ามามันไทยขึ้นมาตลอดเลย